สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากคุณภาสกร อรรถสิษฐ กรรมการผู้จัดการบริษัท เดอะ คอมพีท เทคโนโลยี จำกัดค่ะ ได้มาให้สัมภาษณ์เนื่องในวันครบรอบ 25 ปีของบริษัท เดอะ คอมพีท เทคโนโลยี ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ งั้นก็ขออนุญาตถามคำถามแรกเลยนะคะ ก็อยากจะให้คุณภาสกรเล่าประวัติความเป็นมาของบริษัท The Compete ค่ะ
คือ The Compete เนี่ย ตั้งมาปีแรกเนี่ยก็เราก็โชคดีเลย เพราะปี 2540 เศรษฐกิจตกพอดี ยุคนั้นก็ประเภทแบบทำอะไรก็ติดทำอะไรคือขายของไม่ได้
ค่ะ
ด้วยความที่เนื่องจากว่าบริษัท The Compete เนี่ยทำเรื่องของเทคโนโลยีเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ย การก้าวเดินของเทคโนโลยีเนี่ยแม้เศรษฐกิจมันตกมันก็ยังก้าวเดินต่อไป ถ้าพูดกันลงลึกๆจริงๆก็คือเขาเรียกเป็น Data Encode
ค่ะ
ก็เกี่ยวกับเรื่องของ Barcode แถบแม่เหล็ก Smart Card ถึงยุคปัจจุบันเนี่ยก็เป็น RFID พื้นฐานจริงๆก็คือเรื่องของ การบันทึกข้อมูลลงไปใน ตัวชิปก็ดีหรือว่าตัวอุปกรณ์ต่างๆก็ดี แต่ด้วยเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนเนี่ยมันก็เลยทำให้ เราเนี่ย เกาะกระแสการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีไปตลอด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือ สิ่งที่ The Compete โตขึ้นมาคร่าวๆนะครับผม
ค่ะ ก็คุณภาสกรรู้สึกยังไงบ้างคะที่ตอนนี้บริษัท The Compete มีอายุครบรอบ 25 ปีค่ะ
25 ปีผ่านมาเป็นยังไงก็ในแง่ของความรู้สึกก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการผลักดันสังคมโดยเฉพาะสังคมทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเพราะสินค้าที่เราทำผลิตภัณฑ์ที่เราทำเนี่ยมันก็เกี่ยวกับการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีของสังคมโดยเฉพาะ
อืมค่ะ
เทคโนโลยีที่พัฒนาทางด้านธุรกิจต่างๆให้มันเติบโตก้าวหน้าขึ้นครับผม
แล้วอะไรคือกลไกที่ช่วยขับเคลื่อนการเจริญเติบโตของบริษัท The Compete เหรอคะ
เดิมทีที่เราเริ่มทำธุรกิจด้านนี้ เราเองเนี่ยก็มีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีเป็นพื้นฐาน
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้รู้ลึกมากแต่พอเริ่มทำธุรกิจเนี่ยมันก็จำเป็นต้องสะสมประสบการณ์ แล้วตลอดระยะเวลา 25 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่า ความชำนาญงานเนี่ยเป็นส่วนสำคัญ คือทำในสิ่งที่รู้และรู้ในสิ่งที่ทำเป็นสำคัญ
อื มค่ะ
นี่คือหลักข้อที่1นะ หลักข้อที่2ของ The Compete เนี่ยก็คือเรื่องของ คุณธรรมในการทำ ธุรกิจ
ค่ะ
อันนี้ผมมองว่า มันจะช่วยทำให้ มีความยั่งยืน
อืม
คุณธรรมเนี่ยผมเริ่มตั้งแต่เรื่องของความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ซื่อสัตย์ต่อ ทั้ง ซัพพลายเออร์แล้วก็ customer ก็หมายถึงว่าผู้ขายเนี่ยหรือว่าผู้นำสินค้าที่เรานำเข้าจากต่างประเทศเนี่ย ก็จะมีอย่างเช่นเราเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าในต่างประเทศเนี่ยเราก็จะซื่อสัตย์แล้วก็ซื่อตรงกับการนำเข้าสินค้า ไม่ประเภทแบบว่านำเข้ายี่ห้อนี้แล้วก็เอาอีกยี่ห้อหนึ่งมาแอบขายข้างหลังอะไรเงี้ยเนี่ยในกรณีนี้พูดถึงยกตัวอย่างนะครับผม
อื ม ค่ะ ค่ะ
ในกรณีของลูกค้าเราจะพยายามไม่ยัดเยียดสินค้าที่ลูกค้าใช้ไปแล้วเนี่ยมันไม่เกิดความจำเป็นต
อื่
อการผลิต
ม
หรือว่าต่อการดำเนินธุรกิจ เราจะพยายามให้ลูกค้าใช้สินค้าเนี่ยที่มันทำให้เกิดประโยชน์ต่อธุรกิจมากสูงสุด
อื
และประเด็นต่อมาคือ
ม
เป็นที่ปรึกษาให้กับลูกค้าดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่า ถ้าลูกค้าไม่รู้เรื่องอะไรเราไม่รู้เราก็จะไปหา ให้มาให้ลูกค้ารู้จนได้
ค่ะ อื
นะอันนี้คือข้อที่2ข้อที่3นี่ผมคิดว่า
ม
The Compete Technology เนี่ยเป็นบริษัทที่มีความยืดหยุ่นแล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเอง ในทุกสถานการณ์ของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป
ค่ะแล้ว ปัจจัยอะไรเหรอคะที่ทำให้บริษัท The Compete แตกต่างจากคู่แข่งอะค่ะ
ผมมีอยู่สองข้อง่ายๆนะ อันแรกเนี่ยผม ใช้หลัก เปลี่ยนคู่แข่งให้เป็นคู่ค้า ถ้าเราสามารถทำให้คู่แข่งเนี่ยเป็นคู่ค้าได้ มันก็ลดการแข่งขัน
อืมค่ะ
ขณะที่มันลดการแข่งขันมันก็เกิดมิตรภาพ ทำยังไงให้เกิดเปลี่ยนคู่แข่งเป็นคู่ค้า คืออย่าลืมว่าคู่แข่งเราอะ ทุกเจ้าเนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงว่าแข่งกับเราทุกๆเรื่อง
อืมค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าสมมติสินค้า10รายการเนี่ยเราอาจจะแข่งกับเจ้านี้3รายการแข่งกับเจ้านู้น2 รายการ
อืม
เพราะนั้นมันเหมือนว่าสินค้าที่เขาไม่ได้แข่งกับเรา เราก็เปลี่ยนสถานะให้เป็นคู่ค้า
อื
คือหมายถึงว่ามีอะไรที่สามารถค้าขายแลกเปลี่ยนกันได้ผมว่ามันก็จะทำให้
ม
สภาพของการแข่งขันเนี่ย มันมีมิติที่ดีขึ้น ในขณะเดียวกัน เราก็ สามารถหลบเลี่ยงไปหาตลาดที่เกิดการแข่งขันได้น้อยลงได้เช่นกัน
อื ม
ประเด็นต่อมาผมมองว่าลูกค้าคือ partner ถ้าลูกค้าเราเนี่ยทำธุรกิจแล้วเขาประสบความสำเร็จหรือมีผลกำไร เราก็ มีผลกำไรไปด้วยจากการขายของให้ลูกค้า แต่ถ้าเรา หวังเอาแต่แบบขายของอย่างเดียว ไม่สนใจในเรื่องของความเป็นไปของลูกค้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ความยั่งยืนในการขายลูกค้า เพราะว่าสินค้าหลายตัวของบริษัทเนี่ยมีทั้งขายแล้วก็ต่อเนื่อง คือมีการขายต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆ
อื ม
เพราะฉะนั้นถ้าเรามองลูกค้าเป็น partner เนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่า เขาต้องอยู่ได้ เขาต้องเข้มแข็ง เพราะถ้าเขาเข้มแข็งเราก็เข้มแข็ง เพราะฉะนั้นหลักตรงนี้เนี่ยผมมองว่าหลัก2ข้อตรงนี้ทำให้เราแตกต่างจากที่อื่นครับผม
อื ม และตอนนี้คุณภาสกรมองภาพธุรกิจของ The Compete ในอนาคตข้างหน้าเป็นยังไงบ้างคะ
ผมบอกว่าสินค้าของบริษัท The Compete เนี่ยมันเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ Data Encode ก็คือการบันทึกรหัสลงในไมโครชิปทุกวันนี้เป็นไมโครชิปหมดแล้ว ไมโครชิปเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มในอนาคตเนี่ยมันก็จะ พัฒนาไปสู่การต่อยอดในเรื่องของการใช้ Database หรือการใช้ข้อมูลที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นการที่จะทำธุรกิจต่อไปเนี่ยเราก็ต้องมองเรื่องของ Data ที่มีขนาดใหญ่ประสิทธิภาพของเครื่องที่นำมาอ่านข้อมูล ประสิทธิภาพของการเก็บข้อมูลพวกนี้ฮะ เรื่องพวกนี้มันจะถูกพัฒนาไปเรื่อยๆ เราเองถ้าอยู่ในสถานะของผู้ทำธุรกิจด้านนี้เราก็จะต้องมีองค์ความรู้ มี เกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์อะไรที่มากขึ้นไปอีก ในขณะเดียวกันก็ต้องมองหาการต่อยอด เพราะว่าโลกทุกวันนี้พัฒนาด้วยระบบอัจฉริยะมากขึ้น นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่บริษัททำในอนาคตเนี่ยก็คงจะต้องเป็นอุปกรณ์ที่มีความเป็นอัจฉริยะมากขึ้นด้วยครับผม
ค่ะ ก็อยากจะให้คุณภาสกรพูดถึงลูกค้าของบริษัท The Compete แล้วก็พันธมิตรทางธุรกิจของบริษัทหน่อยค่ะ
ตลอดระยะเวลา 25 ปีที่ผ่านมาเนี่ย The Compete เนี่ยเติบโตมาได้เนี่ยก็เพราะทั้ง คู่ค้าทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น ซัพพลายเออร์ ก็ดีหรือจะเป็นลูกค้าต่างๆก็ดีเนี่ยในการ ทำธุรกิจในต่อไปข้างหน้าของบริษัทเนี่ยบริษัทก็จะยึดถือหลักคุณธรรม นะฮะหลักของการเป็นหุ้นส่วนในการพัฒนาธุรกิจไม่ว่าจะเป็น ผู้ค้าหรือผู้ขายก็ตามเนี่ยครับเพื่อที่จะทำให้การพัฒนา ทางด้านธุรกิจด้านต่างๆของ ทุกด้านเนี่ย ประสบความสำเร็จไปด้วยกันครับผม
อืมค่ะ ค่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณภาสกรอรรถสิทธิ์มากนะคะที่ให้เกียรติมานั่งให้สัมภาษณ์ค่ะในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ